มาเม้าท์มอย ขอตั้งชื่อเรื่องว่า เจ็บไข้ได้ป่วยจะช่วยบอกอะไร ประมาณนี้นะครับ อีกทีเจ็บไข้ได้ป่วยจะช่วยบอกอะไร แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับผมหงอกบอกอะไรเมื่อวานหรือวันก่อนหรือเปล่านะฮะมันก็คล้ายๆกันแต่อันเนี้ยมันคือประเด็นว่าผมเริ่มปวดฟันด้านขวานะครับเมื่อวานเป็นช่วงกลางนะครับระบมไปถึงเหงือกนะฮะซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วแล้วก็ตอนช่วงนั้นก็งานยุ่งมากแล้วก็คิดว่าจะไปหาคุณหมอไปแก้ไขแต่ระหว่างทางก็ช่วยเหลือตัวเองโดยการอมน้ำเกลือทุกวันนะครับแล้วก็ย้ายการบดเคี้ยวมาไว้ด้านซ้ายก็หายไปเอ่อพอทำไปเรื่อยๆก็หายไปก็เลยไม่ได้ไปหาหมอจนเราลืมเรื่องนี้ไปละแล้ววันหนึ่งมันก็เริ่มกลับมาเมื่อวานพอมันกลับมาแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจว่าเอ๊ะไอ้สิ่งเนี้ยเราเคยคิดว่าจะปรับปรุงแก้ไขไปเมื่อสามเดือนที่แล้วแต่เราไม่ได้ทำวันนี้มันกลับมาเตือนเราอีกมันบอกอะไรเราหรือเปล่าอันนั้นคือหนึ่งนะครับในสิ่งที่เราไม่ได้ทำที่คิดว่าจะทำคิดที่จะแก้ไขแล้วเราไม่ได้ทำแล้วทิ้งให้มันเรื้อรังไว้นานอันที่สองก็คือว่ามันบอกอะไรเราหรือเปล่าว่าในระหว่างทางที่ผ่านมาในร่างกายเราดีไม่เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเราก็สบายจนลืมไปว่าไอ้ความสุขของเรามันอยู่ใกล้ตัวอย่างที่เคยพูดไปว่ามันอยู่รอบตัวเรา มันอยู่กับเราในยามที่เราสบายดีในยามที่เราตื่นตอนเช้าได้เปิดตาลุกขึ้นมาได้สูดอากาศและลุกขึ้นมานั่งโดยไม่ปวดหลังยืนขึ้นได้โดยไม่ปวดข้อเดินได้ไม่ก๊อบแก๊บนะครับไม่ปวดฟันอย่างที่เคยอันนี้แหละคือมันเหมือนกับย้ำเตือนเราว่าให้คิดได้แล้วนะว่าไอ้หลายเดือนที่ผ่านมาเราสบายดีแต่ในระหว่างทางที่เราสบายดีนั้นนะเรากลับไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมคนเราคิดเปรียบเทียบดู YouTube เขาไปท่องเที่ยวเราก็อยากไปท่องเที่ยวเขาขับรถแบบนั้นแบบนี้เราก็อยากใช้ไปแคมปิ้งเราก็ได้ไปมอเตอร์ไซค์วิบากไปมอเตอร์ไซค์ต่างประเทศเราก็อยากไปจนมีความรู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนกับว่าเราไปตั้งเป้าไว้ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งเป็นรถแบบอย่างนี้นะอย่างนู้นนะไปแคมปิ้งเอ๊ะหรือว่าเราจะหาโอกาสไปเที่ยวยาวๆต่างประเทศไปขี่มอเตอร์ไซค์ทริปต่างประเทศสักทีจนทำให้เรามองไปไกล ถามว่ามองไปไกลดีไหม มันก็ดีนะ เพราะว่าหลายอย่างไอ้การวางแผน การอะไรมันต้องใช้ระยะเวลานะ คิดทบทวนวิเคราะห์ แล้วก็สะสมทั้งเงินทองสะสมทั้งเวลาในการเคลียร์งานเก่าเพื่อมีเวลายาวๆแต่เวลาเราเหมือนกับเราคิดฟุ้งไปเรื่อยๆ เราอยากนั่นแล้วก็อยากนี่ อยากนั่นแล้วก็อยากนี่ แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะซื้อนั่น เดี๋ยวเราจะไปนี่ จนบางทีมันลืมนึกไปว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันก็ happy ดีอยู่แบบชิลๆอยู่แล้ว คราวนี้ไอ้เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันก็จะมาช่วย บอกเราว่านี่ไง ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ไอ้สิ่งที่คุณคิดอยากนู่นอยากนี่เนี่ย คุณแทบจะไม่ได้คิดถึงมัน คุณจะมา concentrate กับสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณป่วยอยู่ นะฮะ ว่ามันยังไงนะ ทำยังไงดี มันจะหาย จะแก้ไขยังไง คิดเครียด คิดไม่สบาย ฉะนั้นก็เลยมาประเมินภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มาคิดทบทวนอีกทีว่า ไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ ณ ปัจจุบันก่อน ตอนนี้เขาบอกเราเตือนเรา โอเค ตอนนี้เรื่องฟันเราต้องดูแลมันให้ดี แล้วเราก็ต้องจัดสรรเวลาโดยอย่าพูดว่าไม่มีเวลา เพราะทุกคนแล้วเนี่ยมันมีเวลาเหมือนกันทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรมันยังไง เพราะเวลามันก็เดินไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ทำไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ทำต่อ พรุ่งนี้ไม่เสร็จก็มะรืนก็ทำต่อ แต่อย่าพูดว่าไม่มีเวลา เพราะถ้าคุณเริ่มตั้งโจทย์คำว่าไม่มีเวลาเมื่อไหร่ คุณก็จะไม่จัดการไม่จัดสรรมันนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ อยากจะย้ำเตือนว่าถ้าคุณยังหายใจได้ก็ดีแล้ว แม้คุณจะเจ็บป่วยบ้างอะไรบ้างก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขอยู่กับมันอย่างเข้าใจ แล้วก็แก้ไขมันไป แต่อย่าไปทิ้งล้างความสุข แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะ ยึดความทุกข์เอาไว้นะ ผมก็เช่นกันก็จะฝึกฝนปรับปรุง แล้วก็อยู่กับความปวดฟันอย่างเข้าใจ ว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะ ย้ายมาเคี้ยวข้างซ้ายประมาณนี้ครับ